สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ หกสิบหก ดินแดนแห่งขุมทรัพย์ หลัวเฟิงมองไปที่ผู้มีอำนาจของเผ่าพันธุ์หุ่นยนต์ที่อยู่ข้างหน้าเขา เขาไม่ได้คาดหวังว่าเผ่าพันธุ์จะแม่นยำขนาดนี้ แต่ในความคิดที่สองเขาไม่แปลกใจเลยเผ่าพันธุ์แมลงเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์หุ่นยนต์มักติดต่อกับมนุษย์ และพวกมันก็มีข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับมนุษย์ นอกจากนี้เฉพาะผู้ที่มีพรสวรรค์ที่สุดเท่านั้นที่จะได้รับโทเค็นและมาที่ดินแดนแห่งมรดก ฉันรู้ว่าคุณเป็นจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดแม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดก็ตาม เผ่าพันธุ์หุ่นยนต์ที่ทรงพลังกล่าวขณะที่เขาจ้องไปที่หลัวเฟิงเขาต้องการฆ่ามนุษย์ที่อยู่ข้างหน้าเขาเพื่อรับรางวัลที่น่าดึงดูดใจ สิ่งที่คุณทำได้แค่เดาตัวตนของฉัน หลัวเฟิงยิ้ม อย่างไรก็ตามฉันรู้แล้วว่าคุณคือจักรพรรดิจูจู หลัวเฟิงก้าวเข้าไปข้างในโดยไม่สนใจแล้วก็หายตัวไปทันที ชื่อเสียงคือสิ่งที่ทำให้ Blade River Emperor มีความพิเศษทุกคนในจักรวาลรู้ว่ามีจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดในเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่สามารถเอาชนะจักรพรรดิสูงสุดได้ แม้กระทั่งจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันพวกเขาอิจฉา ดินแดนแห่งขุมทรัพย์ จักรพรรดิจูจือกล่าว สถานที่นั้นเต็มไปด้วยทายาทและพวกเขาอยู่ที่นั่นอีกไม่นานจะมีใครบางคนที่สามารถค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ จักรพรรดิจูจูยิ้มและก้าวเข้าไปในม่านน้ำ แม้ว่าหลัวเฟิงจะไม่เปิดตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่จักรพรรดิจูจูก็มีวิวัฒนาการมาจากรูปแบบชีวิตที่ชาญฉลาด ซึ่งทำให้เขามีความสามารถในการคาดเดาที่ไม่ธรรมดาซึ่งเป็นที่มาของความภาคภูมิใจสำหรับเขา เทเลพอร์ตหลัวเฟิงปรากฏตัวขึ้นบนยอดเขาและเขาสามารถมองเห็นเนินเขาได้หลายหมื่นแห่ง มีทะเลสาบขนาดต่างๆกันท่ามกลางภูเขาทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดมีเนื้อที่กว่าล้านตารางกิโลเมตร ทะเลสาบเป็นเหมือนหยกมรกต หลัวเฟิงมองขึ้นมีแสงออโรราเคลื่อนตัวขึ้นบนท้องฟ้า เห็นได้ชัดว่าดินแดนแห่งขุมทรัพย์อยู่ภายในทะเลสาบออโรราห้าสี ถูกต้องหลัวเฟิงคิดดินแดนแห่งขุมทรัพย์ของมีค่าโรงเรียนเทพบรรพบุรุษต้องวางไว้ในที่ปลอดภัย มิฉะนั้นจะถูกปล้นโดยสิ่งมีชีวิตชั้นสูงภายนอก สู้ หลัวเฟิงบินขึ้นและเดินทางข้ามภูเขาผ่านอากาศ เขาสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตจากทุกเชื้อชาติ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตพิเศษมากมาย สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์บางตัวของเผ่าอสูรและเผ่าพันธุ์พืช น่าสนใจหลัวเฟิงคิดมันเหมือนกับนิทรรศการของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แม้ว่าฉันจะเห็นการแข่งขันมากมายในสนามรบนอกเขต แต่ก็ไม่มีอะไรเทียบกับเผ่าพันธุ์นี้ นี่เป็นครั้งแรกที่หลัวเฟิงได้เห็นเผ่าพันธุ์และกลุ่มต่างๆมากมายที่เขาไม่เคยพบมาก่อนซึ่งทำให้เขาตื่นเต้นสักพักเขาก็ชินกับมัน หลัวเฟิงบินลงบนภูเขา มนุษย์ เขาได้ยินเสียงเรียก หลัวเฟิงหันกลับมาและเห็นใครบางคนกำลังบินมาหาเขา เขามีใบหน้าที่หล่อเหลาและสวมเกราะสีเขียว หลัวเฟิงยิ้มและกล่าวว่า พี่น้องตระกูลหมอกมืด เผ่าดาร์กมิสเป็นของฮงอไลแอน ฉันชื่อพันฝน ชายหนุ่มรูปงามจากกลุ่มหมอกทมิฬพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันชื่อฮัว หลัวเฟิงไม่ต้องการบอกชื่อจริง ผมไม่เคยเห็นคุณมาก่อนคุณเพิ่งมาถึงหรือเปล่า พันฝนถาม แน่นอนนี่เป็นครั้งแรกของฉันในดินแดนแห่งขุมทรัพย์ หลัวเฟิงมองไปรอบๆและถอนหายใจ ฉันได้ยินมาว่ามีสมบัติเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นจากผู้อาวุโสของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ แต่ทั้งหมดที่ฉันเห็นคือวิวสวยแทนที่จะเป็นสมบัติ คุณไม่พบสมบัติใดๆเลยหรือ พันฝนระเบิดเสียงหัวเราะ หลัวเฟิงมองไปที่เขา ทำไมมันตลกหรอ มีสมบัติอยู่ทุกที่ พันฝนชี้ไปรอบๆ ขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในภูเขาทุกลูก หลัวเฟิงตกตะลึง มีภูเขาที่สูงที่สุดหนึ่งร้อยแปดลูก พันฝนชี้ไปที่ภูเขาสูงตระหง่านที่อยู่ห่างไกลออกไป ซึ่งสูงกว่าภูเขาอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ทายาททุกคนรู้ดีว่าของมีค่าหนึ่งร้อยแปดอันล้ำค่าที่สุดของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษถูกซ่อนไว้ที่นั่น และ สี่สิบสอง ลูกไม่มีแล้วมีคนได้ไปแล้วล่าสุดคือ หนึ่งจุดสอง ล้านยุคก่อนอัศวินแห่งจักรวาลเผ่าอสูรที่โชคดีได้รับสมบัติล้ำค่าไป สมบัติล้ำค่า หลัวเฟิงรู้สึกตื่นเต้น แน่นอน พันฝนพูดต่อ นี่คือดินแดนแห่งขุมทรัพย์ของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ ของมีค่าหนึ่งร้อยแปดอันดับแรกแต่ละชิ้นเป็นสมบัติล้ำค่า นอกจากนี้ยังมีของมีค่าหายากอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งบางส่วนก็มีประโยชน์สำหรับผู้ที่เดินตามเส้นทางของเทพเจ้าอสูร หลัวเฟิงมองไปที่ภูเขา ไม่มีใครเจาะเข้าไปดูในภูเขาหรอ หลัวเฟิงพูดติดตลก ใครกล้าทำแบบนั้น แม่น้ำพันฝนสายหัวกล่าวว่า ประการหนึ่ง ภูเขาทั้งหมดได้รับการปกป้องโดยพลังของทะเลสาบออโรราห้าสี และจักรพรรดิอย่างเราไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เลย นอกจากนี้สำหรับอัศวินแห่งจักรวาลที่สามารถทำได้ พวกเขาไม่กล้าการทำลายล้างดินแดนแห่งขุมทรัพย์เป็นการดูหมิ่นผู้อาวุโสของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษซึ่งทุกคนจะถูกฆ่าทันทีโดยทะเลสาบออโรราห้าสี หลัวเฟิงพยักหน้า ยิ่งของมีค่ามีค่ามากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น หากเรารู้ข้อกำหนดเราก็อาจจะพยายามไขว่คว้าได้อย่างไรก็ตามเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้สูงสุดเหล่านั้นมีเงื่อนไขอะไรในการเปิดขุมทรัพย์ โชคเท่านั้นที่ช่วยได้ มีจักรพรรดิมากมายในดินแดนแห่งสมบัติ แต่ก็มีอัศวินแห่งจักรวาลมากมายเช่นกัน ทายาทหลายคนเป็นอัศวินแห่งจักรวาล และสมาชิกย่อยของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษหลายคนเป็นอัศวินแห่งจักรวาล อัตราส่วนระหว่างจักรพรรดิกับอัศวินแห่งจักรวาลคือ หนึ่งพัน ต่อหนึ่ง และจักรพรรดิก็หลีกเลี่ยงอัศวินเหล่านั้น ฮอง ร่างสูงตระหง่านพุ่งเข้าไปในภูเขา มนุษย์ สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นพูดขณะที่มองเห็น หลัวเฟิงและพันฝน มนุษย์เป็นสิ่งที่น่ารำคาญที่สุด ร่างนั้นพุ่งเข้าหาหลัวเฟิงเร่งความเร็วโจมตีหลัวเฟิงโดยตรง ฮอง พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ยอดเยี่ยมเข้าจู่โจม หลัวเฟิงทันทีทำให้พวกเขาก็กระเด็นออกไป ปูปูปูเลือดไหลออกจากปากของพวกเขา ไอ้เวร พันฝนกัดฟันด้วยความโกรธ ใบหน้าของหลัวเฟิงมืดลงพันฝนคว้าตัวหลัวเฟิงและพูดกับเขาว่า อย่าเขาเป็นอัศวินแห่งจักรวาล หลัวเฟิงโกรธจัดเขาไม่เคยเจอใครที่ก้าวร้าวและประมาทลินอเลอร์ขนาดนี้ เราอยู่ในทะเลสาบออโรราห้าสีเขาจะทำอะไรได้บ้าง เขาไม่ได้ฆ่าเราพันฝนตอบอัศวินแห่งจักรวาลเหล่านี้อาศัยอยู่ที่นี่มาหลายยุคหลายสมัย และพวกเขารู้กฎเกณฑ์ดีดู และร่างกายของเราก็ไม่หักเขาแค่พยายามทำให้คุณอับอายแล้วฉันสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง บนยอดเขาสิ่งมีชีวิตนั้นเหลือบมองทั้งสองคน เขาประหลาดใจที่เห็นมนุษย์เดินเข้ามาหาเขา เขากำลังทำอะไรเขาเป็นแค่จักรพรรดิสิ่งมีชีวิตนั้นหงุดหงิดและวางแผนที่จะตบหลัวเฟิงออกไป ทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้เขางง หลัวเฟิงกำลังถือคริสตัลเทพแห่งเปลวไฟ คริสตัลไม่เป็นอันตรายต่อเขาแต่การระเบิดจากคริสตัลสามารถฆ่ามนุษย์ได้ ถ้ามนุษย์ตายเขาก็จะตายไปพร้อมกับเขา อัศวิน หลัวเฟิงลงจอดบนภูเขาโดยถือคริสตัลเทพเปลวไฟและมองไปยังอัศวินแห่งจักรวาล